ลูกเนี้ยจะเข้าไหม
ยังไงก็เข้า
อ้าวมาเราจะรอดูเจมส์ค่ะ
ตอนนี้เป็นโอกาสของสีเหลืองแล้วนะเพราะตะกี้พอณเดชน์ยิงไม่เข้าถ้าเจมส์จิรายุยิงเข้าจะตีเสมอเป็น10-10นี่คือการแข่งขันฟุตบอลนะครับอย่านึกว่าเป็นบาส
อยู่ที่เจมส์จินะคะ
เจมส์จิ
ให้ได้ลูก
รายุเจมส์จิไปยิงโอ้
ไป เร็ว
ไม่ได้
มา มาสิมา มาสิมาเก็บศพสิไปสิไปสิ ไปเร็วสิเร็ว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 อายเขาอายเขาเร็ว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 อย่าให้เกะกะสนามไปอายเขาอายเขา
โอ้
เร็วเลยไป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 เก็บไปเก็บไปเก็บไป
ผมว่า อย่างที่ผู้จัดการทีมสีน้ำเงินคุณจอนนี่บอกไว้ สุดท้ายก็แพ้อ้าวสีน้ำเงินส่งมาร์คปรินมา
มาร์คมาริน
เป็นเพชรฆาตคนต่อไป
มาคะ พี่รู้ว่าหมากต้องการกำลังใจอะ